บทที่ สิบเอ็ด นะคะ เซียนจ้ายจีเตียนนะคะ เซียนจ้ายแปลว่าตอนนี้นะคะ ขณะนี้ จีก็คือกี่ใช่ไหมคะ เตียนแปลว่าโมง เพราะนั้นภาษาไทยตรงตัวเลยค่ะ เซียนจ้ายตอนนี้ จีเตียน กี่โมงนะคะ ขณะนี้หรือตอนนี้เป็นเวลากี่โมง อุ่นเครื่องอ่าเห็นนาฬิกาชัดไหมเอ่ย ตอนนี้เรามาทวนเลขกันหน่อยดีไหมคะ เลขหนึ่งคือ 一二
เออ
三
แรง ซื่อ
四五六นะคะ 七八九十十一十二หน้าปัดนาฬิกาจะมีแค่十二นะคะ โอเค หลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะ ทีละอัน A 五点ตรงกับภาพไหนคะ五点 A B C D E F G 哪
ไหน
บี
哪一个是五点อ่า哪一个เราสื่อถามว่าอันไหน
อื ม
บีค่ะ
哪一个อ่า哪一个是อันไหนเป็น五点
ข้อดีด็อก
D ใช่ไหมคะ D dog ต่อไปค่ะ两点两点
ดีด็อกอะ
บีบอย
哪一个是两点
เหลียงเอีย
บี
ตอนนี้คือ
บี
เหลียงเอียข้อเอเหรอ
五点
อ๋อไม่รู้อะ
哪一个是两点 B ใช่ไหมคะบ่ายสอง
อ๋อ
两点สองเลขสองเราจะไม่อ่านเป็นเออเตียนนะคะ เราอ่านเป็น 两点อ่าลืมแล้ว
อ๋อก็ เหลียงเอ้าแล้วศูนย์อะคะศูนย์นะคะอ่านว่าอะไรอะคะ
两个นะคะ อ่า ศูนย์อ่านว่าหลิงค่ะ
ลิงเหรอคะอ๋ออันนี้อ่านเหลียง
ค่ะศูนย์ศูนย์เขียนยากมาก
ใช่ใช่ศูนย์เขียนยาก
เลออิงลิงหลิงค่ะศูนย์นะ มาดูค่ะเจียวอ่าข้อสามเขาบอกว่า九点四十五分九点四十五分ภาพไหนคะ九点四十五分
จิ๋วเตี่ยเก้าโมง
เอฟ
สี่สิบ
เอฟค่ะ
ห้าอ่า F อันนี้เรียกว่าจิ๋วเตียนเก้าโมง四十五
สี่ 四十五四十五สี่สิบห้า
分อ่าฮะใช่ ข้อสี่十二点ภาพไหนคะ十二点
ข้อ เอ ค่ะ
เอเอ
ใช่ใช่แล้ว เดี๋ยวนี้เราเด็กสมัยใหม่เขาจะดูนาฬิกาไม่ค่อยเป็นละค่ะ
เออจริง
เขาจะดูไปเป็นดิจิตอลเป็นตัวเลข อืมมาแล้วค่ะ หลิงอยู่ตรงนี้三点零五分三点零五分
ข้อ ข้อสี่
三点零五分นะคะ C อันนี้เรียกว่า三点สามโมง
สี่ สาม เตียน
แล้วก็หลิงศูนย์ห้า
ศูนย์
分
หลิงอู่เฟิน
分แปลว่านาทีนะคะ
อ๋อ
分โอเค六ข้อหกเขาบอกว่า六点半六点三十六点三十หกโมงสามสิบ
หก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 โมง
ข้อ E ใช่ไหมคะข้อ
อี
E
ข้ออี
เขาเรียกว่า六点หกโมง三十分นะคะ หรือเรียกว่า六点半半แปลว่าครึ่งนะครึ่ง ต่อไปข้อ七十点十分十点十分สิบโมงกับสิบนาทีข้อ G
ข้อจี ข้อจี
ค่ะ ได้ยินคำว่าขา
เราซื้อคะ ขอปินอินด้วยได้ไหมคะ
ได้ ได้ยินคำว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวดูนะ ขอพินอินทุกตัวเลยเหรอ ตายแล้ว
ไม่ไม่ไม่เฉพาะเฉพาะอะไรนะคะเฉพาะบางคำอะค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
เช่นสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
เฉพาะคำที่ไม่เคยเรียนนะคะ
โอเคค่ะ มาดูตรงนี้กัน เหลี่ยงใช่ไหมคะ หน้าตาเป็นหลังคาแล้วก็มีเหยินห้อยลงมาสองตัว เลอียังยังเสียงสามนะคะยังเหลียงเหลียง หมายถึงสองในนี้จะเป็นจำนวนกับเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาใช่ไหมคะ โมง ต่อไปคำว่าเตียนนะคะ เตอเหยียน เตียน โมงนะคะ เพราะฉะนั้นเหลียงเตียน เหลียงเตียนก็คือสองโมง ต่อไปมีคำว่าเฟิน เมื่อกี้เราสื่อเขียนเฟิน เฟิน นาทีนะคะ นาที แล้วก็มีคำว่าปั้น ตัวหนังสือที่เกี่ยวข้องกับเวลาก็จะมีประมาณนี้นะคะ ปั้นแปลว่าครึ่ง เมื่อกี้มีคำว่าศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ข้างบนมีฝนตก
ลิงเอ๊ะลิงอะไรแล้วนะคะ
เล
ลิงใช่ไหมคะ
อิงลิง หลิงค่ะ ศูนย์ค่ะ ศูนย์ อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าเก้าโมงห้านาทีสมมุติอย่างนี้นะคะเก้าโมงห้านาทีตัวโมงต้องเป็นตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะและตัวนี้ถึงจะเป็นตัวเฟินถูกไหมคะนาที ตัวนี้เราก็จะอ่านว่าเก้าก็คือ一二三四五六七八
จิ๋ว
九นะ
จิ๋ว
九点อ่ะ
เตียน หลิง
พินอิน
อู
จิวกับเตียนนะศูนย์ห้าก็คือเอาหลิงมาใส่จิ๋วเตียนหลิง
เฟินนะคะ จิ๋วเตียน
แล้วก็ห้าใช่ไหมคะหลิงอู
หลิง อู
เฟิน
ฟาเฟินเอ้ยเฟิน
เฟิน เสียงหนึ่งค่ะหลิง
เฟิน
อูเฟินนะคะตัวนี้อ่านเสียงสามติดกันเป็นจิ๋วเตียนนะคะจิ๋วเตียนหลิงอูเฟินนะคะเมื่อกี้ง่ายๆเอาง่ายๆ十点十分十สิบจุดหนึ่งศูนย์นะคะสิบโมงสิบนาทีสิบคือ十โมงคือเตียนแล้วก็เป็น十点อีกสิบนาทีก็十เหมือนกันนาทีคือคำว่าเฟินนะคะ十点十分นะคะ十点十分กรณีที่เป็นสิบโมงครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็พูดได้สองแบบสิบโมงก็คือเหมือนเดิม十点
ฉือเตียน
นาทีเราเอาสามสิบก็ได้ใช่ไหมคะ
บานชื่อ เฟิน
สามสิบก็ได้ใช่ไหมคะ
ตาน ตานชื่อ
三十
ตานฉือเฟิน
分นะคะ三十分นะ十点三十分แต่คนจีนไม่ค่อยนิยมส่วนใหญ่ก็พูดปั้นไปเลยครึ่งหนึ่งก็เป็น十
ฉือเตียนฟ่านพ่านอ่านว่าอะไรคะเนี่ย
点ปัว
พ่านพาน
ปัวปัวปัวออกเสียงอะไรคะปัว
ปอ
อานปานเสียงสี่ป้าน
ป้าน
十
ป้าน
点半十点半นะคะ十点半อันนี้มันจะแปลว่าสิบโมงครึ่งนะคะโอเคอันนี้พินอินที่ขอ A บอกว่าอูเตียนนะคะ D dog B เหลียงเตียนนะคะ三九点四十五九点四十五ก็คือ F 四十二点十二点ก็คือ A นะคะห้า三点零五分三点零五分บ่ายสามโมงห้านาทีตรงกับข้อ C 六六点三十六点三十หรือ六点半ก็คือข้อ E นะคะ七十点十分十点十分ก็คือข้อ G ค่ะ